เรามาดูเหรียญนี้หน่อย เหรียญนี้คือเหรียญของหลวงปู่นาคนะครับเจ้าอาวาสรูปที่9ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับหลวงปู่นาคโสภโน เพื่อนๆเห็นไหมว่าลักษณะของ เหรียญแท้ นะครับเหรียญแท้ ตัวหนังสือ มันจะตั้งเป็นแท่งอย่างนี้เลย นะครับแล้วการแกะแม่พิมพ์พระเนี่ย นะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าเนื้อหาของเหรียญ มิติความคมชัดตัวหนังสืออย่างเงี้ย เห็นไหมตัวหนังสือการแกะเนี่ยมันจะเป็นแท่งแบบนี้เลย นี่คือลักษณะของเหรียญแท้ ที่ผมบอกว่ากระบวนการผลิตเหรียญเนี่ยยุคที่3เนี่ยมันจะเป็นเหรียญ ข้างตัดใช่ไหมเหรียญข้างตัดเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่ามันจะมีกระบวนการผลิตแบบนี้เหรียญข้างกระบอกเป็นยังไงก็ไปหาดูเหรียญสตังรูอย่างนั้นนะครับเหรียญนี้สร้างปีพ.ศ.เท่าไหร่ เหรียญนี้สร้างปี 2511 นะครับ 2511 เห็นไหมเราสามารถจะดูว่า เหรียญทองแดงกระไหล เหรียญทองแดงรมดำนะครับนะเหรียญทองแดงรมดำเนี่ยผิวของการรมดำมันเป็นอย่างไร นะแล้วก็การแกะบล็อกเนี่ยก็คือ เป็นการแกะบล็อกสด เทคนิคการผลิต นะครับเทคนิคการผลิตก็เป็นเทคนิคการผลิต ถ้าจะให้พิจารณาแล้วมันตรงยุคกับการที่ รมดำ มีกระไหลทองกระจายนิดๆเห็นไหม นะเนี่ยเหรียญรมดำ หลวงปู่นาคเนี่ย เวลาเราดูนะครับเราดูหูเจาะ เราดูหลังเหรียญเนี่ย เห็นไหม ลักษณะของหูเหรียญรอยเจาะ เนี่ย มันไม่ใช่เหรียญถอดเราก็ทำความเข้าใจได้แต่ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ค้างคาใจผมก็คือ เหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิวเนี่ยเหรียญพญาเต่าเรือนเนี่ย ปี16นะครับรุ่นแรกและเนี่ย ผิวไฟแดงๆอย่างเนี้ยนะครับผิวไฟแดงๆอย่างเนี้ย เนี่ย คมๆอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นอะไรเป็น ทรายนะครับผิวเหรียญเนี่ยเป็นทรายเลย นะครับ นะ คือผมเห็นนะเขาเอามาให้ดูเนี่ยมันจะมีเนื้อนวโลหะกับเนื้อทองแดงแต่ทีนี้ เราดูว่าเฮ้ย การทำเหรียญเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดี นะครับนะความคมชัดอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญถอด นะแต่เพื่อจะไม่ให้เพื่อนๆ สับสนนะครับเราก็ตีว่าเหรียญนี้เก๊ก่อนแต่เก๊ก็ไม่ขายแท้ก็ไม่ขายเพราะว่าจะเก็บเอาไว้ นะเห็นไหมว่า ข้างเป็นขอบตัดนะครับขอบตัด เป็นเทคนิคสมัยหลัง 2500 เห็นไหม ทีนี้ ที่จุดพิจารณา หูเหรียญแบบนี้เนี่ย นะหูเหรียญรูเจาะแบบนี้เนี่ย ผมเห็นในเหรียญไอ้หลวงปู่หลิวบางองค์นะครับรุ่นหนึ่งบางองค์เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าแท้ มันเลยสร้างความสับสนในใจให้ผม นะครับแต่เพื่อนๆดูผิวไฟเขาแล้วก็ ไอ้รอยเส้นวิ่งเนี่ยนะ เห็นนะ เขาบอกว่าอะไรนะพื้นเหรียญเนี่ยนะมันจะเป็นเส้นๆเพราะเกิดจากการ รีดแผ่นโลหะใช่ไหมครับ เราดูแล้วมันก็เฮ้ยมันก็ตรงตามที่เขาบอกแล้วก็ ทองแดงที่เอามาทำเนี่ยมัน เห็นไหมเพื่อนๆดูดิ เหรียญนี้เหรอเหรียญนี้มูลค่ามันก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นะครับ แต่ น่าจะอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นทองแดงผิวไฟอย่างนี้เนี่ย มูลค่านะถ้าผมเท่าที่ผมฟัง จากอาจารย์โอ๊ตลูกแก เขาบอกว่าก็จะต้องมี 3-4 หมื่นละ ถ้าผิวไฟแดงๆสวยๆอย่างนี้เนี่ย ก็ได้อยู่นะ 4-5 หมื่น แต่ผมก็ไม่ได้คิดจะขายหรอกครับเพราะว่ามีอย่างนี้ มันอวดใครก็ได้เห็นไหม โอ้โห เนี่ย คือเขาบอก เขาพยายามอธิบายว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันจะมีรอยปิ้นอะไรเนี่ยแต่ว่าเหรียญมันสร้างเป็นหมื่นเหรียญนะครับรอยปิ้นมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการผลิตใน 1,000 เหรียญแรกอ่ะ ถ้า 1,000 เหรียญแรกนะเพื่อนๆ ไอตัวตัดมันก็ยังไม่ชำรุดใช่ไหมเมื่อตัวตัดมันยังไม่ชำรุด เหรียญมันก็จะมีความ สมบูรณ์มากกว่า ใช่ไหมถ้าตัวตัดมันชำรุดเนี่ยนะมันอะไรมันไม่คมอ่ะมันจึงเกิดการกระชากพอเกิดการกระชากแล้วมันก็จะเกิดการปิ้นขึ้นมาใช่ไหม เห็นไหม เนี่ยเหรียญ2516เพื่อนๆก็ดู นะครับ ใครจะตีเก๊ก็ แล้วแต่นะครับใครจะตีแท้ก็ดีใจ นะครับ เห็นไหม คือพระองค์หนึ่งองค์เนี่ยมีเจ้าของได้คนเดียวแล้วเจ้าของเนี่ยเขาจะขายหรือไม่ขายก็เท่านั้นเอง นะในส่วนของการสะสมการ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะสมบัติผัดกันชมอ่ะ ใช่ไหมครับสมบัติผัดกันชม ถ้าคนดูแท้เขาก็จะเสนอราคาใช่ไหมเพราะของอย่างเนี้ยมันไม่ใช่ของที่มีให้เห็นอยู่ทุกวันใช่ไหม ของหายาก ตามหามาเป็น10 ปีก็หาไม่เจอใช่ไหม ดูร่องรอยแบบเนี้ย คือกล้องผมมันไม่ค่อยดีนะเนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้เป็น คน ไลฟ์ขายอาชีพไงนะคือเราเป็นนักสะสม ต้องบอกว่าความเป็นนักสะสมเนี่ยก็เก็บเฉพาะส่วนที่ชอบนะ อะไรที่เราไม่รู้ ก็ไม่ต้องไปเล่นไม่ต้องไปสนใจ นะคัดเฟ้นแต่เรื่องที่เรารู้เราสนใจนะครับ ใช่ไหม โอเคทำความเข้าใจเหรียญ พญาเต่าเรือนรุ่นแรกหลวงปู่หลิวไปแล้วนะครับ คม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 อะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้